วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แล้วก็ลมเอื่อยๆพัดมา ครับ แดดก็ออก ก็ถือว่า จ้านะครับ แต่ก็ไม่ร้อน นะครับ วันนี้ผมจะเก็บภาพบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะฮะ แปลงที่ท่านเห็นก็คือแปลงข้าวหอมมะลิ อายุก็เกือบสองเดือนแล้วครับ ถ้ามองชัดเจนลงไปที่ผืนนานะฮะ ท่านก็จะมีเห็นน้ำขังอยู่ กำลัง กำลังเจริญเติบโต ก็ผมคิดว่าอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆคงจะใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ท่านสังเกตดูนะฮะ ยอดกำลัง เจริญเติบโต เขียวชอุ่มนะครับ ครับท่านดู นี่ครับ ท่านมองไกลๆนะฮะจะเห็น หลังคา คือในหมู่บ้านนะฮะนู่นลิบๆเลยครับผมก็ประมาณอันนี้มองเห็นอยู่ประมาณสองกิโล เพราะว่าพื้นที่มันเรียบมันก็เลยสามารถมองเห็นได้ชัดเจน นะครับ ครับ ขอเป็นของฝันของฝากให้ เอฟ ซี ผมนะครับที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ นี่ครับท้องฟ้าแจ่มใส วันนี้ไม่มีเมฆนะฮะไม่มีเมฆ ท่านดูบนท้องฟ้านะฮะ ปกตินี่เราจะเห็นก้อนเมฆ ดำครึ้มนะฮะ แต่วันนี้นะฮะกระจายเป็น สีเทาจางๆอยู่ไกลๆนะฮะ ครับผม นะฮะผมจะเก็บภาพให้ท่านดูหน่อย เป็นภาพที่สวยงามและก็ สดชื่น ครับผม นะ ลมก็เอื่อยๆนะครับไม่แรง ครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตซูมภาพเข้ามาใกล้ๆหน่อย ท่านจะได้เห็นชัดเจน ครับ ผมก็จะเดินให้ท่านดูไปก่อนนะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับผม สมัยก่อนแถวนี้ กระต่ายเยอะนะฮะแล้วก็สัตว์ เยอะ แต่สมัยนี้กลายเป็นว่า นำความเจริญเข้ามา ราคาที่ที่ดินที่ดอน หรือจะเป็น ราคาสูง ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม